จะมาหรือยังนะ รอนานแล้วเนี่ยที่รัก สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะนัดแฟนไว้ค่ะกะว่ามาดินเนอร์2 ต่อ 2บนดาดฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครโอ้ยช่วงนี้อากาศดีดีเหมาะมากๆกับการกินข้าวใต้แสงจันทร์นะคะแต่ดูสิคะเนี่ยไม่มาสักทีกะว่าจะได้มารับความโรแมนติกบนดาดฟ้าแบบนี้แต่พูดถึงความโรแมนติกนี่เห็นทีพี่น้องทางใต้จะไม่ได้รู้สึกโรแมนติกแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะช่วงนี้พื้นที่ภาคใต้ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและเกิดเหตุการณ์ระทึกแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะคือเหตุการณ์ตอนที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายสูงอายุในพื้นที่บ้านพังหรันตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังชายคนนี้นำวัวไปล่ามให้กินหญ้าบนแก่งกลางคลองแต่ว่าจู่ๆค่ะเกิดน้ำป่าไหลหลากและเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องถึงเช้าวันนี้มีฝนตกหนักในพื้นที่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยนำตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะโอ้ยโล่งใจไปทีค่ะงั้นส่วนช่วงนี้เดี๋ยวมาดูสภาพอากาศในแต่ละภาคกันต่อเลยเริ่มจากในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียสและมีฝนตก 20% ของพื้นที่ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 7-13 องศาค่ะภาคอีสานอากาศหนาวเย็นมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาและมีฝนตกเล็กน้อยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 8-14 องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาต่ำสุด 19-21 องศาและมีฝนตกเล็กน้อยภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเช่นกันต่ำสุด 22-24 องศากับมีฝนตกเล็กน้อยทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาฝั่งอ่าวไทยฝนตก 60% ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งขณะที่ฝั่งอันดามันฝนตก 30% ของพื้นที่นะคะตกได้ที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศากับมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ อุ๊ยแฟนโทรมาฮัลโหลตัวเองนะมาดินเนอร์กันอะอะไรนะ พี่อยู่บนยอดตึกพี่อยู่ไหนนะอะยอดดอยเดี๋ยวคนละที่กันอะไรนะที่นั่นหนาวกว่าเดี๋ยว อะไรคะเนี่ยแฟนบอกให้นั่งเครื่องตามไปเลยโอ๊ยกะเซอร์ไพรส์แฟนแฟนเซอร์ไพรส์กว่าตายแล้วขอตัวบินตามแฟนไปบนยอดดอยก่อนเลยนะคะไปสัมผัสลมหนาวลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ โอ๊ยที่กรุงเทพก็หนาวอยู่นะต้องไปถึงที่นู่นเลยเหรอ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ